นี่มาอยู่กับช่องอีสานซิตี้นะครับมื้อนี้ก็พาไปไต่เขียนนะครับมื้อนี้ก็ได้ เดือนง่ายๆมื้อนี้ พุ่นละ หาล่องมาครับนี่ละอาบุญเฮาก็ได้ ผู้อัดลงครับ นี่ละลูกดอก ใส่ลูกดอกก็ได้ครับนี่ เพราะว่าลำกล้องมันเป็นลำกล้องยาฆ่าหญ้าครับฉีดยาฆ่าหญ้า เรียบร้อยเดี๋ยว สูบลมนะครับ สิบสามเทื่อพอละ ไปครับไปรุ่นกันครับไปได้ยังแน่นกหรือว่ากบหรือว่า เขียดนะครับมือนี้ก็ได้ ไปแล้วครับคุณ เรียบร้อยเลยเดือนง่ายครับ บ่ทันครับ
เขียนอีครับ
เห็นบ่ เห็นบ่ยังขึ้น
ไม่เห็นปานไหนฮะ
นี่ครับเอาก็มาป้อนโตไล่แล้วครับนี่ ก็ระวังดีๆนะครับนี่ ฝนตกใหม่ๆครับ ถ้าตกก็ตกบ่แห้งนะครับฝนเมื่อคืนนี่ก็ได้ ฮ้อนครับครับเมื่อนี้ก็ฮ้อนอีกแล้ว แต่แดดบ่ค่อยมีแต่ว่าเอาแห้งครับ ก็ระวังกันแน่นะครับนี่ ปวดเติบอยู่เลยนี่ ไปแล้วครับ โอ้ไหวครับ เดือดง่ายครับ แค่พด เห็นเป่าเปิดกูบ้าง โอ้ยไปแล้วพุ่น บ่ถือวะ นกแตด นกแตนแว่นวะ ต่อไปก่อนตัว สำหรับบางอย่างยิ่งบ่ถือครับบางอย่างนี่ มันหกเจ็ดเมตรนี่นะครับ บางเทื่อก็ถือครับบางเทื่อก็บ่ถือจังซี่แหล้วมัน จากเปิ้นน้ำแน่ครับมันใส่ลูกดอก สูบลมแห้งโพดเมื่อใดบุ สูบสิบสามเทื่อพุ่นเนาะตามจริงเขาเจ้าบ่ได้ให้สูบปานนั้นก็ได้ครับ กบมาเห็นเมื่อคืนอยู่ไสน้อกบ สองตัวอยู่นี่ล่ะ ไปไสบุ อืม นี่ครับก็มาพอซอสเด็ดครับนี่โอ้ยดำปืดเลยครับ ของแท้นะครับ เอาบีใส่เหล่าเนี่ยเนาะ เหมือน เกือบนอครับนี่ จับได้บ่เนี่ย โอ้ลูกดอกลูกนี้หลุดเลยครับ ตาลูกหนึ่งคาอยู่หัวอยู่ครับ ถือกล้องไงเนี่ย ถ่ายมาถ่ายไกลๆ เออยืนอยู่นั่นแล้วก็จะนะ อันตรายซูมเบิ่งกล้องได้ไหม หาก้อนหินก่อน ขอจัดการมันตายก่อนนะครับอันตรายครับนี่ เลื่อยขามหน้าขามตาซัดเลยเหรอครับผม ไปอยู่ครับลูกดอกมันเสียบหัวมันค่าเยอะ อะไรอยู่วะ โอ้โห ยังบ่ตายเลยนี่ครับ อืมตาก็อ่อนลงแล้วล่ะตาก็ยังไว้ใจบ่ได้ครับนี่ นางสติ๊กจัดการครับโอ้ขาดสายตานางสติ๊กอันนั้นไปใส่ไป ฮะ
อยู่บ้านบ่ได้เอามานำ
โอ้ยมันก็เอาอันขาดมานี่วะ ไอ้ดุมันบ่ดีใส่ตาเนี่ย
นัก
ผัดเผ็ดคือแซ่บคักนี่ เสียนะครับได้เมนูแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นยาดีด้วยนะครับนี่ของแท้ครับ
ผัดเผ็ดงูเห่า
เมนูสันยอดเลยครับ เอาจนอยู่เลยนะครับอันตรายครับ ขอสั่นไปก่อนมันเป็น มันดูสิไทยคนเบิ่งไกลๆดู โอ้ย ครับโตก็ได้ มันซ้ำนี่แหละ เกือบสองนิ้วครับมองช่วงนี้ก็สองนิ้วพอดีแล้วนี่ ช่วงกลางลำตัวมัน ครับสำหรับหัวนี่แหละ เสียงป่าสวบ ดอกจันอย่างดีครับนี่ คาดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ยาวสิประมาณ เมตรหนึ่งแหละครับนี่ เมตรหนึ่งพอดีเลยนี่ ซ้ำนะครับ เรียบร้อยขอเหยียบจักบาทก่อน
สิว หนาวมันหัวลุกขึ้นมาแล้ว <laughs> ได้พอแล้ว
คนหัวลุกเลยบ่
เออบ่เคยพอเคยเจอนี่งูซุนี่ เดี๋ยวยัน
มันต้องเจอแบบนี้แหละครับ โดนๆพ่อแล้วครับสิเถื่อ พ่อเถื่อหนึ่งนี่ ตายแล้วมั้งเนาะ ตายแล้วล่ะ
จะพังฝาดก็ เพื่อความแน่ใจเพื่อความมั่นใจ
ลูกดอกไว้นี่ เอาหนังสติง
ลูกดอกอาพิษ
บ่ได้อาบหรอกจับหาง กลับบ้านโดนโอ้ยโอ้ยหางยังเกี่ยวอยู่ตัวน่าขี้กระเดียมไป
ฝาดเลย
หางดินงอกแงกงอกแงกอยู่นี่น่าขี้กระเดียมนี่เดียวนี่ไปย่างไปก่อนครับ ไปย่างตามหลังไป ได้ตัวนี้แล้วกลับบ้านแล้วครับนี่ สิไปเบิ่งกบอีกคือผู้เดือนง่ายหมดครับโอ้ยหมดกระกัดมือครับ
ใช่ล่ะ
ไม่ครับผัดเผ็ดนี่กระดูกอ่อนๆเลยเนี่ยครับซ้ำนี่ ยำกรอบแจ๊บกรอบแจ๊บเลยเลย <laughs> สำหรับเด็กน้อยก็อย่าไป อย่าหลอกเลียนแบบผมเลยล่ะครับมันอาจจะมันตายยากนะครับงูซุมนี้คันบ่แน่ใจอีหลีครับนี่ แต่ป่านยังหางมันยังดิ้นอยู่ครับยึกยักยึกยักอยู่ อันตรายเลยครับ แต่สำหรับผมแล้ว นั่นนั่นยังงอโตใส่ครับนี่ ดิ้นงอโตใส่เลยพูดนะมีปฏิกิริยาใส่ครับนี่ จะไปให้คนที่ว่ากินเนาะ
ผมมากินไม่เป็น
เบิดตัวคนกินนะครับก็จะเอาไปเฮ็ดยาครับบีมันเพิ่นก็สิบีบใส่เหล้านะครับ กินใส่กับกับผัดเผ็ดเลยเหรอครับนี่ เข้ากันดียังครับนี่ พอดีช่วงนี้ เราก็ขายได้แล้วครับ หลังวันที่สามมานี่ พุ่นนะครับยังตายบ่ดีนะครับยัง พุ่นนะฟังเสียงครับยังฟรีฟรีเซ้ยพุ่น เสียง อันนะครับได้ยินบ่เนาะ เอาใหม่ดิห้องดิ นะครับเสียง ฟือฟรีเสย นี่ครับสรุปงานเขียดกับบ่ได้หรอกครับโอ้โหยังอยากดิ้นเสยครับคุณ บ่ตายเลยครับยังหายใจอยู่คุณ ตายยากเลยครับงูนี่ บ่ธรรมดานะครับ คุณนะ ยังอยากสิฟื้นอีกเสยสำหรับเขียดก็บ่ค่อยได้หรอกครับนี่สามตัวนี่แหละครับ มือนี้ก็ได้
แล้วก็อดินเลย
คุณนะครับยังอยากดิ้นอีกเสยคุณนะ มันจีแพ้แม่เบี้ยอีกแล้วบัดนี้ นั่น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 โอ้โหโหแพ้แม่เบี้ยพร้อมเว้ย นั่นนั่นโอ้โห
อ่านั่นนั่น ตายไปกินเลยเนาะ
โอ้โหโหฟื้นครับฟื้น ฟื้นเลยเด้อครับพูนพูนเห็นบ่ครับพูน พูนแว่แว่แม่เบี้ยเพิ่น พูนครับเห็นบ่
อืม ย่าน นี่แหละครับบรรยากาศแพแม่เบี้ยให้คนมึง
เข้าไปใกล้เด้อ
อุ้ย
เห็นไหมครับ อยากฟื้นอีกเสย
ตายยากครับ
ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ลากันไปด้วยนี่แหละครับ ขนคิงลุกเนี่ยจังน้อยครับ จัดตายกันครับ สั้นคลิปนี้ก็ไว้สั้นนี้นะครับสวัสดีครับ ไปแล้ว ย่านครับขนคิงลุกคืออยู่กลับบ้านแล้วล่ะ